ครับก็สวัสดีนะครับ กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับ คลิปนี้เดี๋ยวผมขออนุญาตมาแนะนำนะครับสำหรับท่านใดนะครับที่จะทำการถอดเจ้าตัว หลังคาตัวนี้นะครับสักหลาดนะ ที่ปิดตัวหลังคารถไว้นะครับ สำหรับท่านใดที่จะแดมหรือว่าจะติดฉนวนกันความร้อนแบบผมนะครับ ของผมก็จะทำ2อย่างเลย ก็คือจะแดมนะครับ แดมเพื่อให้มันแน่นขึ้นนะครับเวลาฝนตก มันจะไม่ดังเหมือนสังกะสีนะครับ แล้วก็ อีกชั้นผมจะใส่เจ้าตัว ฉนวนกันร้อนเข้าไปด้วย ก็ สิ่งที่ต้องทำก็คือเราต้องถอดเจ้าตัวที่บังแดดตรงนี้นะครับสองฝั่งนะ ซ้ายขวาถอดออกได้เลย วิธีการถอดผมทำคลิปไปหมดแล้วนะครับท่านใดก็สนใจจะถอดก็เข้าไปดูนะครับ หลังจากถอดที่บังแดดแล้วนะครับ ก็จะมีไฟ สองแผนที่นะครับ ด้านหน้าตรงนี้นะครับ ก็ให้ทำการถอดออกด้วย โดยใช้ไขควงนะครับ หรือใครมีพลาสติกในการ งัดก็ทิ่มเข้าไป ได้เลยนะครับ แล้วก็เดี๋ยวมันจะหลุดออกมานะครับ มันเป็นเขี้ยวล็อก2จุดนะ ตรงนี้ หลังจากนั้นนะครับ ก็จะเป็นไฟตอง หลังเก๋งตรงนี้นะครับสองผู้โดยสาร ถอดด้วย เราที่งัดนะครับ หรือไขควงก็ได้นะครับ ทิ่มเข้าตรงนี้นะครับ แล้วก็งัดเนี่ยมันจะมีร่องช่องให้นะ หลังจากนั้นนะครับ หลังจากถอดเสร็จแล้ว ก็มาสังเกตที่ มือโหนนะครับ ตรงนี้นะ มือโหนก็จะมีทั้งหมดจริงๆมันจะมี3จุดนะครับ แต่ผมติดเพิ่มไปอีก1จุดก็เป็น4จุดตรงนี้ ก็ถอดออกให้หมดนะครับ คลิปผมทำให้หมดแล้วนะครับ ตรงนี้นะ <coughs> แล้วก็นี่นะครับ แล้วก็นี่ นี่นะถอดด้วย หลังจากนั้นนะครับ หลังจากที่ถอดมือโหนแล้วนะครับ ก็สังเกตเสา A ตรงนี้นะครับ ถอดด้วย เสา A ตรงนี้ก็ถอดด้วยนะครับ ด้านหน้าเสร็จหมดแล้วนะครับ หลังจากนั้นนะครับ มาที่เสา B ต่อนะครับ เสา B ตรงนี้ เสา B ตรงนี้นะครับ ตรงนี้ไม่ต้องถอดนะครับ ให้เราทำการแกะลูกยางตรงนี้นะครับสองฝั่งครับ ด้านหน้ากับด้านหลังนี้นะครับ แกะออกนะครับ แล้วก็ให้ทำการง้างนะครับ ง้างออกนิดนึง ตรงนี้อาจจะเป็นตัวล็อกอยู่ ทำไมต้องง้างนะครับ ง้างเพื่อให้ ตรงนี้นะครับเจ้าตัวสักหลาดตัวนี้นะครับ ให้มันออกมาได้นะครับตอนนี้มันถูก เจ้าตัวพลาสติกชิ้นนี้หนีบไว้อยู่นะครับ หลังจากนั้นนะครับ มาด้านหลังนะครับ ด้านหลังตรงนี้ก็ จะมีพลาสติกชิ้นนี้อยู่ ก็ให้เราทำการดึงออกได้เลยนะครับ วิธีการออกก็ดึงลูกยางตรงนี้ ดึงออกนะครับ ดึงออก แล้วก็จะมีช่องให้เอามือสอดเข้าไปอยู่นะครับ แล้วก็ทำการดึงออกได้เลย มีสองฝั่งนะครับสองฝั่ง ดึงตรงนี้ด้วย ตัวนี้ด้วยนะ ก็หลังจากนั้น หลังจากที่เราดึงออกแล้วนะครับ สังเกตตรงบริเวณตรงนี้นะครับ จะมีเจ้าตัวหมุดพลาสติกอยู่นะครับสองตัวนะครับ ก็คือ ตรงนี้ แล้วก็ตรงนี้นะครับ ไม่ทราบว่าเห็นไหมนะครับ แสงเข้า ก็ประมาณนี้นะครับ วิธีการถอดนะครับ ก็ หมดแล้วนะครับ <coughs> หลังจากนั้นมันก็จะตกลงมานะครับ หลัง ผมลืมบอกไปตรงนี้นะครับ ตรงนี้จะมีเจ้าตัวพุพลาสติกอยู่นะครับ มันจะล็อกอยู่ตรงนี้นะครับ สองฝั่งนะ นี่นะครับ เดี๋ยวหลังจากที่เราทำการเอาออกแล้วนะครับ เจ้าตัวพุพลาสติกนะครับด้านหน้าก็จะเริ่มตกลงมาก่อนนะครับ ตกลงมาแล้วก็ ด้านหลังก็ค่อยๆไล่ดึงบริเวณตรงนี้นะครับ ที่ผมบอกไปนะครับว่าเจ้าตัวพลาสติกชิ้นนี้มันจะขัดอยู่นะครับ นี่นะ หรือใครจะถอดออกก็ได้นะครับ แต่ ตอนที่ผมติดไปนี่คือ ผมไม่ได้ถอดชิ้นนี้ออกนะ ผมก็แค่ง้างเอามันออกนะครับ พอดีผมไม่ได้ยกออกหมด ครับ ประมาณนี้นะครับสำหรับท่านใดนะครับที่สนใจนะครับ อยากจะถอดออกเหมือนผมนะครับ ไม่ได้ยากนะครับทำเองได้ครับ แต่ต้องใช้เวลาครับ ถ้ามีคนช่วยหน่อยก็จะ ง่ายหน่อย แต่ถ้าไม่มีก็ใช้เวลานิดนึงครับ ประมาณนี้ครับ ก็ คลิปนี้อาจไม่ได้ละเอียดนะครับ พอดีผมไม่ได้ถ่ายทำช่วงที่ว่า ผมทำการถอดด้วยนะครับ ในส่วนของคลิปนี้นะครับ ถ้าเป็นประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ผมหน่อยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจนะครับ จะได้ทำคลิปต่อไปนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าทำอะไรก็ มารอรับชมกันครับ คลิปนี้ก็ ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ